สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาตุล ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel นะคะ เราลองไปอัปเดตนะคะ นี่คือสถานการณ์ เราลองไปดูเช็ค energy ของชาวราศีตุลนะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ energy คุณเป็นอย่างไร Eight of Pentacles Five of Cups และ Page of Swords นะคะ เอาละ ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงนี้ คุณอาจจะมีในเรื่องของความคิดถึงนะคะ หรือว่าในการที่แบบว่า ห่างหายหรือว่ามีการเงียบหายของใครบางคนนะ หรือคุณกับเขามีการห่างกัน ทำให้คุณคิดถึงเขามากๆเลยนะคะ เป็น energy ของการ สืบส่องนะคะ มันมีการพูดคุยน้อยนะคะ แต่ใช้ในเรื่องของการสืบส่องมากกว่า แต่ตัวคุณเองอะ่ะ ค่อนข้างที่อาจจะ สร้างกำแพงกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าโอเคมัน ต่อต้านกับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณพยายามกับเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้มาเต็มที่แล้ว ทำมามากแล้ว ทุ่มเทมามากพอสมควรแล้วนั่นเอง นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมัน Five of Cups นะคะ Energy ที่ยังแบบเหมือน ยัง คิดถึงหวนถึงอดีตเก่าๆนะคะ นึกถึงวันเก่าๆที่เคยดีเคยมีความสุขร่วมกันนั่นเองนะคะ Energy ของ Five of Cups ก็ขึ้นในสถานการณ์ด้วยนะคะอันนี้ ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าเขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ขอทราบ Energy ตัวตน ความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้น ของชาวตุลเขาเป็นยังไงคะตอนนี้ Four of Cups Justice และ Three of Cups นั่นเองนะคะ ในส่วนของเขาเนี่ย นะคะมี Energy ของตัวเขาเองขึ้นมาด้วยเนาะ บางคนมีการดีลกับชาวตุลด้วยกันเองก็มีนะคะ เขาดูมีมี เขาอาจจะเคย ตัวเขาเองก็อาจจะเคยคิดว่าพยายามกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ เขาอาจจะเคยงอนง้อคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเหมือนมันมีช่วงที่คุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาก็ได้นะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยแบบเหมือนคิดตัดสินใจนะว่า ตัวเขาเอง อาจจะอยากไปใช้ชีวิตในส่วนของเขาแหละ อาจจะอยากแบบว่ามีเพื่อนฝูงนะคะ พบปะสังสรรค์อะไร ในส่วนของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังตัดใจไม่ได้หรอกนะคะจากคุณ เขาก็ยังอยากที่จะ เจอคุณอยู่นะคะ เขายังอาจจะมีคุณไว้ แต่ว่าบางครั้งเขาแบบมีความรู้สึกเหมือนว่า เออในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะ อยากจะถอยหลังออกมานะคะ อาจจะแบบอยากลดสถานะความสัมพันธ์หรือมีความเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยนะคะมี มียังมีความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนอยู่นะคะ เป็นสถานะของความเป็น ความเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นมากกว่าเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ นี่เราลองไปดูซิสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ Strength บางคนอาจจะดีลกับชาวสิงห์นะคะ ทีนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของความคิดถึงนะคะ Strength นะคะ เป็นเรื่องของความคิดถึง เรามีความรู้สึกว่า คนคนนี้เป็นคู่ของเรานะคะ เราพยายามกับเรื่องราวของความรักในครั้งนี้เยอะเหมือนกันนะคะ บางคนก็แบบพยายามดูแลเอาใจใส่ นะ พยายาม เข้าอกเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นอย่างดีเลย คือทำดีที่สุดกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ที่จะแบบ ปกป้องดูแลนะคะ ทำทุกวิถีทางอะไรเงี้ย แบบว่าพยายามที่จะเข็นความสัมพันธ์เนี้ยไปให้แบบดีที่สุดอย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตัวเขาเองนะคะ อาจจะเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าการที่ คุณดูแลเอาใจใส่หรือปกป้องอะไรตรงเนี้ย เขาอาจจะมองในบางครั้งเขาอาจจะมองในแง่มุมว่า คุณไปควบคุม control เขาก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเลยเป็นลักษณะเหมือนกับเออ เข้าใจกันไปคนละอย่างนะคะเขาเขามองว่าเราไปไปควบคุมเขาอะไรเงี้ยเราเราเรามีความรู้สึกว่าเออเราต้องออกแรงกับความสัมพันธ์นี้เนาะกว่าที่จะแบบอืม เข้าใจเขาได้อะไรเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะแบบดิวกับคนที่เราคิดว่าเออเขา เขา เขามีลักษณะของความเจ้าชู้หรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็พยายามที่จะเออเอาชนะเขาให้ได้ตรงนี้ เอาชนะใจอะนะคะเอาชนะใจเขาให้ได้ตรงนี้ แต่ว่ามันก็ทำยากอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ตรงเนี้ยนะคะมีมันมี energy ของความเป็นคู่อยู่นะ แต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของอีโก้เข้ามานะคะ มีอีโก้แล้วก็ การเอาชนะค้าคานกันอะไรในบางครั้งอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนกับ ตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาเองเนี่ย จะยอมจะยอมศิโรราบกับคุณนะ ถ้าหากว่าเออคุณเนี่ยนะคะใช้ความอ่อนโยนแล้วก็แบบเหมือนเหมือน ปล่อยเขานะคะ ปล่อยให้เขาแบบได้มีอิสระอะไรเงี้ยเขาจะยอม ยอมกับคุณมากเลยยอมกับคุณคนเดียว แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกเหมือนเข้าไป ก้าวก่ายกับชีวิตของเขาอะไรเงี้ยในความรู้สึกของเขานะคะ เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะถอยออกมาอะไรแบบนี้ ทีนี้ ปัจจัยประกอบเป็นอะไรบ้างนะคะ คุณน่าจะแบบเหมือน มีการที่จะมีความรู้สึกว่าเออเราเราอยู่ได้ด้วยตัวเองสักพักแล้วนะคะหมายถึง เออพยายามที่จะ เปลี่ยนโฟกัสของตัวเองละนะคะ มาโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินอะไรก็ตามเก้าเหรียญนะคะ เพื่อที่จะแบบประสบความสำเร็จการงานการเงินพยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะเรามีความรู้สึกว่าเออ ถ้าเราแบบว่ามัวแต่ คิดถึงเขามากไปนะคะ ยึดติดกับเขามากไปอะไรเงี้ยดูเหมือนว่าเขาจะถอยห่างจากเราทุกที เราก็เลยมีความรู้สึกเออเราต้องถอยมาอยู่กับตัวเอง แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าบางครั้ง เออความสัมพันธ์มันเหมือนเราอยู่ตัวเองแล้วเรามันแฮปปี้มากกว่าอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ สาเหตุของปัญหาที่ทำให้เราแบบมาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราเคยเจ็บกับความสัมพันธ์นี้มาเยอะแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าคุณเจ็บกับความสัมพันธ์อื่นๆ ในเรื่องของความรักมา เยอะเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของสิบดาบนะบางคนก็แบบเหมือน ความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนจะยุติลงไปจบลงไป หรืออยู่ในสภาพบางคนอยู่ในสภาพอาการที่มันค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสร่อแร่นะคะ ออยอมที่จะเจ็บแต่จบอะไรแบบนี้นะคะ บางคนแบบ เหมือนมีความรู้สึกว่าเราโดนหักหลังในความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นไปเลยนะคะ ค่อนข้างเจ็บเยอะอยู่นะคะสิบดาบ มันเออคุณก็เลยเลือกที่ว่าโอเค บางคนอาจจะ ยอมที่จะจบความสัมพันธ์นี้ไปเนาะแล้วก็อาจจะแบบโอเค อาจจะขอเริ่มต้นใหม่กับตัวเองหรืออะไรแบบนี้นะคะ The World บางคนเดินออกมานะคะ เพื่อแบบ ขอเป็นคนเดินออกมาเองดีกว่านะคะ เพื่อที่ได้ไม่ไม่เจ็บมากไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นอยู่ในช่วงของการฮีลตัวเอง เยียวยาตัวเองของคุณก็ได้นะคะ ในเรื่องของ Temperance คุณอาจจะดีลกับ ชาวธนูนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณก็พยายามใช้เวลาตรงนี้นะคะ เยียวยารักษาจิตใจตัวเอง ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง ก็พยายามยอมรับเนาะว่าเออบางทีมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่ว่า พออยู่ๆไปอ่ะบางทีความ ในใจลึกๆของเราอ่ะมันยังคิดถึงนะคะ เรื่องราวในอดีตอยู่ห้าถ้วยนะคะ ยังไม่ลืมอดีตเก่าๆที่มันแบบแวบขึ้นมาว่าเออเรายังลืมอดีตไม่ได้นะ ก็คือ สิ่งที่เคยทำร่วมกันมา มันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นความสุขไง แล้วเราก็แบบเหมือนไปมองในสิ่งที่มันมันเป็นอดีตไปแล้วอะนะคะ จริงๆแล้วห้าถ้วยก็คือแบบลองพยายามอยู่กับปัจจุบันนะคะ อดีตมันก็คืออดีตเนาะ ถ้าเกิดว่าเรา เราไม่ไปยึดติดกับตรงนั้นอาจจะหันมามีความสุขกับปัจจุบันเองอะ คุณก็จะคลายในเรื่องของความทุกข์ความเศร้าไปเองนะคะ คุณก็เลยแบบเออพยายามพยายามหันมามีโลกของตัวเองนะคะ หรือว่าพยายามที่อยากจะก้าวเข้าไปสู่สังคมใหม่ๆ โลกใหม่ๆ หรือไปเจอใครใหม่ๆ อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ สองไม้เนาะ บางคนคุณอาจจะได้พบเจอใครบางคนนะคะ ที่เขาอยู่ไกลจากตัวคุณนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังเหมือนกับถือใครไว้ในมือเนาะ มันยังมีมีใจให้กับใครบางคนที่คุณยังรอคอยเขาที่แบบว่าห่างไกลกันออกไปแล้ว หรือบางคน คุณเป็น energy ของคนที่อยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ สิ่งต่างๆ คุณอาจจะแบบว่าโอเคหันไป พยายามมีความสุขเนาะหันไปหาเพื่อนฝูงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบว่าหาความ happy กับชีวิตตรงนี้มันก็ดีนะคะ มันทำให้คุณมีความสุข แล้วก็ลืมเรื่องราวเก่าๆได้นะคะ ทีนี้ในส่วนของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ในส่วนของเขาเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาก็อาจจะ happy ในโลกของเขาเขาอาจจะมีมีใครบางคนนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนที่มีโลก สองใบหรือหรือมีคนมากกว่าสองคนอะไรเงี้ยคุณมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะ happy อยู่กับตรงนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้แบบเหมือนบางครั้งคุณก็มีจิตใจเศร้าหมองเนาะมีความแบบ วิตกกังวลนะคะ หรือหวาดระแวง หรือว่าบางครั้งคุณอาจจะมีความรู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันนะคะ มันเป็นอารมณ์ที่ยังตัดขาดไม่ได้นะคะ หรือว่า ในเรื่องของ ความความลังเลสงสัยนั่นเองนะคะ ความอารมณ์ไม่ดี ความนอยอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามานะคะ รบกวนจิตใจคุณนะ พูดถึงว่าในเรื่องของคนใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณนะมีไหมก็มีอยู่แล้วแหละนะคะ ก็อาจจะเข้ามาในลักษณะความเป็นเพื่อนเป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้ความสุข happy กับคุณ แต่คุณก็ดูเหมือนว่า ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ ก็ยังดูดูไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีความสงสัยในตัวเขา กลายเป็นว่าคุณอาจจะแบบไม่ค่อยเชื่อใจใครมากนักในช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อย trust ไม่ค่อยเชื่อใจหรือไว้วางใจใครเท่าไหร่นะคะ แล้วคุณก็ไปสู่ โหมดของการ เลือกนะคะ หรือว่าพิจารณาคนหนักมากนะคะ ใครจะมาใครจะไป คุณจะแบบดูดูเยอะเลยอะว่าจะเข้ามาทำร้ายคุณหรือเปล่า หรือว่าคุณจะได้อะไรจากความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ <coughs> หมายถึงว่าคุณจะได้ มีความสุขใจสบายใจไหมนะคะ ไม่งั้นเนี่ยคุณจะคิดหนักมากเลยนะคะ ใช้การพิจารณาความสัมพันธ์หนักมากนะคะ เด็กเหรียญในช่วงนี้เนาะ คุณอาจจะดีลกับ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรด้วยนั่นเอง โอเค นี่ก็คือสถานการณ์โดยรวม เราลองไปดูนะคะว่า ข้อความในใจจากเขาคนนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้อความในใจเขาคนนั้น เป็นอย่างไร ข้อความในใจนะคะ I feel deeply triggered by you คุณยังมีอิทธิพลกับเขานะคะ คุณมีอิทธิพลต่อความคิดของเขามากๆเลยนะ I just don't wait to be a loser. I just don't want to be a loser in front of you. แต่เขาไม่อยากที่จะเป็นผู้แพ้หรือผู้สูญเสียต่อหน้าคุณนั่นเองเนี่ยด้วยอีโก้ของเขานะคะ I'm afraid you will say no เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขานะคะ หรือว่าเขาอาจจะทำอะไรไว้เยอะ เขาไม่ค่อยมั่นใจว่าโอเค ถ้าเกิดว่าจะมีการเข้ามาหรือพูดคุยกับคุณอะไรเงี้ยนะ แล้วคุณจะปฏิเสธเขาหรือเปล่านะคะ I still love you regardless เขายังรักคุณอยู่เสมอนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะ ต่อไปนะคะ เราลองไปดูซิว่า ภาพความรักความสัมพันธ์โมเมนต์สำคัญของชาวตุลในช่วงนี้เป็นอย่างไร มันมี energy นะคะของคนที่แบบเหมือนมีความห่วงใยดูแลกันนะคะ ยังคงรักห่วงใยคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความเป็น soulmate ที่แบบรู้ใจกันเนาะ อาจจะเป็นผ่านช่วงของความ ปรับทุกข์กันมา มีความขมขื่นกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงของการฮีลตัวเองเยียวยาตัวเองนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทไปเนี่ยทำไมมันดูสูญเปล่านะคะ เหมือนแบบเออรินน้ำลงในถ้วยแล้วมันก็เหมือนรินน้ำลงในถ้วยที่ ที่เป็นเป็นภาชนะก้นรั่วค่ะ รินเท่าไหร่มันก็ไม่พอ มันก็ไม่เติมเต็มสักทีนั่นเอง นี่เราลองไปดูว่า เส้นทางแห่งความรักของชาวตุลในช่วงนี้เป็นอย่างไร Am I good enough? Karmic partner และ Better High คือมันจะมีคนที่แบบหายเงียบในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าไปอยู่ในโลกของตัวเอง เพราะคิดว่าโอเคหลบซ่อนตัว ก่อนดีกว่า อาจจะเป็นความปลอดภัยมากกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ไปหลบซ่อนตัวหายเงียบไปอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะมีความไม่ค่อยมั่นใจนะคะ มีคนที่ไม่มั่นใจกับเรื่องของเอ่อ คิดว่าตัวเองอ่ะไม่ดีพอสำหรับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็มันก็แบบอาจจะทำให้แบบ เกิดปัญหากันตลอดในความสัมพันธ์อ่ะคล้ายๆเป็นลักษณะ karmic partner นะคะ มันเป็นช่วงที่เกิดเหมือน คิดว่าเออเป็นคู่กรรมกันหรือเปล่านั่นเองนะคะ เพราะว่าแบบ ทำอะไรก็อาจจะเออมันมันมีปัญหาเข้ามา มีความทุกข์เข้ามา มีอุปสรรคเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ ทะเลาะกันห่างเหินกันอะไรอย่างงี้นะคะ นี้เราลองไปดูว่าลักษณะความสัมพันธ์เป็นยังไง ขอทราบลักษณะความสัมพันธ์ของชาวตุลในช่วงนี้เป็นอย่างไร Thinking of you เนี่ยค่ะ เป็นแบบมันมีความคิดถึงเนาะ มีความคิดถึง อยู่เสมอเลยนะคะ Wedding และ Leave it behind ความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบว่าเออมันเคยคาดหวังกันในเรื่องของความมั่นคงนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในสถานะการแต่งงานแล้ว หรือว่าแบบว่าคาดหวังเรื่องของ การมี commitment นะคะ การแต่งงานที่มันมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะพอมาเกิดเหตุการณ์ที่แบบต้องห่างเหินเงียบหายไปแล้วมีความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบเหมือนกับ จำเป็นจะต้องทิ้งไอ้ภาพเหตุการณ์ต่างๆอันนั้นเหล่านั้นที่เคยคาดหวังไว้ต่างๆนานาเอาไว้เบื้องหลังนั่นเอง นี่เราลองไปดูนะคะว่า แล้ว ปัญหาต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะคะ Angel อยากจะแนะนำอะไรให้กับ ชาวตุลในช่วงนี้บ้าง Angel แนะนำนะคะ Pay attention to the red flag. Calling in your soulmate. และ stay optimistic about your love life เอาละสำหรับคนที่เผชิญกับปัญหาหนักหนาสาหัสมานะคะ Pay attention to the red flag เนี่ยก็คือ คือมันอาจจะมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างนะคะ ก็ให้เชื่อในสัญญาณเตือนนั้นๆนะคะ บางทีอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเตือนเราอยู่แล้วนะคะว่าความสัมพันธ์ไหนที่เราควรจะเลือกหรือควรจะไปต่อนะคะ ถ้ามันมันมีแต่ความทุกข์ความเศร้าเราควรจะพักเบรกจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็ลองลองอธิษฐานนะคะ calling in your soulmate เนี่ยคืออธิษฐานถึง คนที่เป็น soulmate ของเราอะนะคะ ว่า ถ้า คนที่เป็น soulmate ของเราจริงอะนะคะ แล้วก็เขาดีต่อเรานะคะ คือมีดีต่อกันและกันนะ แล้วก็ จะสามารถที่จะมีความสุขต่อกันและกันได้นะคะ ก็ขอให้เขาได้อยู่ในชีวิตของเรา แต่ถ้าเกิดว่ามัน คือเป็นคนที่ไม่ใช่หรือว่า อยู่กันไปก็จะมีแต่ความทุกข์อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ บางทีอาจจะเลือกที่จะว่าเราจะต้องปล่อยมือนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าไปคิดลบกับเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะบางคนเจออะไรมาเจ็บ ปวด อะไรอาวรณ์เศร้าเสียใจ แล้วก็เลยคิดลบไปเลย คิดลบกับทุกสิ่งทุกคิดลบกับทุกความสัมพันธ์อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะเราจะอยู่บนพื้นฐานของความคิดที่ positive thinking เท่านั้นนะคะ คิดที่เป็นบวกไว้ก่อนนะ แล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆ ความรักความโรแมนติกที่ดีมาให้คุณนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราลองไปดู ข้อคิดที่จะให้กับชาวตุลในช่วงนี้เป็นอย่างไร ข้อคิดสำหรับชาวตุลนะคะ Timing is none of your business บางคนอาจจะแบบ คิด ในเรื่องของ วันเวลานะคะ เมื่อไหร่จะได้เจอคนที่เป็นคนที่ใช่ เมื่อไหร่จะ คนคนนั้นจะกลับมา เมื่อไหร่จะ ได้เจอคนดีๆกับเขาสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าให้คุณนะคะใช้ สิ่งที่เป็นเหมือนคิดในสิ่งที่ดี ดึงดูดในสิ่งที่ดีแล้วปล่อยให้ ให้เวลานะคะ timing เนี่ยนะคะเป็นเป็นตัวกำหนดเองนะคะว่าใครดีไม่ดีหรือว่าให้จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นเป็นคนจัดสรรเวลาที่ดีของคุณนะคะ คือคุณคุณปล่อยวางได้เลยนะคะ แล้ว สิ่งที่ดีจะมาถึงในเวลาที่ ที่เป็นของคุณนั่นเอง ตอนนี้คุณยังไม่ควรไปตั้งคำถามเกี่ยวกับเวลาหรือว่ายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของเวลาอะไรมากนักนะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของชาวตุลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และ share แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่ให้ไว้ด้วย นะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอำนวยพรให้ทุกๆคนนะคะโชคดีแล้วก็ มีความสุขนะคะมีความโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยนะคะไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ